ชีวิตล่าสุดบี้สุกฤษฎิ์นอนอยู่วัดแม้จะถือหุ้นช่องวันค่ะเรียกได้ว่าเป็นเสือซุ่มจริงๆค่ะบี้สุกฤษฎิ์ตอนนี้เขากลับมาอีกแล้วห่างหายไปนานเลยนะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้หายวับจนกู้ไม่กลับค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวเองเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่กับวัดกับวาปฏิบัติธรรมทำตัวสบายๆและที่หลายคนนั้นอึ้งค่ะก็คือเรียกได้ว่าเป็นการถอดหัวโขนออกจนหมดสิ้นลายล่าสุดเขาได้สร้างความฮือฮาหลังจากมีรายชื่อเป็นหนึ่งผู้ถือหุ้นจากช่องวันลำดับที่ห้ารวมแล้ว สองล้านห้าแสนหุ้นระดับผู้บริหารเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะเพราะมีเอกสารรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทแบบชัดๆได้พบหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วถือลำดับที่ห้ารวม สองล้านห้าแสนหุ้นนอกเหนือจากกลุ่มปราสาททองโอสถแกรมมี่และครอบครัวถกลเกียรติช่องวันแล้วโอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะมีหุ้นส่วนเยอะขนาดนี้นะคะเจ้าตัวก็ขอเลือกใช้ชีวิตในแนวที่สบายใจนั่นก็คือการอยู่วัดได้ช่วยการปฏิบัติธรรมทำสิ่งต่างๆมากมายยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคนนี้ค่ะ